สวัสดีทุกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคนเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Identity V เช่นเคยกับ Review Skin The Series ของน้องมาร์กาเรต้าค่ะ ก็ skin นี้มีชื่อว่าผู้ฝึกสัตว์นะคะ เป็น skin rare อีกหนึ่ง skin ที่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลย ก็โดยรวมแล้วก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ ก็จะอาจจะมีเออเอออองๆอะไรนิดนึงนะคะ ถ้าฉะนั้นเราไปรับชมกันเลย โอเคค่ะทุกคนเราก็โหลดเข้ามาในแบบโรงพยาบาลพระหฤทัยกันอีกแล้วนะคะ ก็เอาจริงๆนะก็คือชอบแบบนี้รองจากนครแบบไม่เคยหลับไหล เอาจริงๆนะคือไม่ได้ชอบเพราะว่ามันมีที่จุกเยอะนะ แต่ชอบเพราะว่าสีมันสวยอะอย่างนครไม่เคยหลับไหลนี่ก็คือสีสวยมาก เราก็ชอบเอาไปถ่ายคลิปบ่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ถามจริงๆก็คือชอบไชน่าทาวน์เป็นธีมเนาะแต่ถ้าให้ชอบสีก็คือนครที่ไม่เคยหลับไหลเนี่ย สีจะสวยกว่าอ่ะเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องฉากกันดีกว่า แต่เราวิ่งขึ้นโรงพยาบาลก่อนเลยนะคะ ถ้าพูดมากไปกว่านี้เราน่าจะเสียมองเท่งกันได้นะคะ วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงหลบแมวนะคะ ตรงนี้คือทางที่เราได้ฉีกได้ใกล้ที่สุดค่ะ เพราะว่าพอเล่น2ชั้นของน้องมาร์กาเรตต้าเนี่ย น้องจะมี sprint ในตัวเองเนาะ บางทีเราก็จะไม่เอา sprint มาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้า map มี2ชั้นน้องก็จะมี sprint ในตัวเนาะ แต่อันนี้คือเราพกมาเต็ม max เลยจ้า ทั้ง sprint ทั้งไฟเฟียเฟกนะคะ แล้วก็ sprint ของน้องตอนที่ลงจากชั้น2นี่คือแบบ ถ้าฮันจับได้ก็ให้มันรู้ไป ตอนนี้นะคะ จะบอกว่าเวลาเราเล่น perk ไหน หรือว่าเล่นอะไรในเกมอะไรเงี้ย อย่างเช่นไอฮิวไว3เนี่ย ติดกันทั้ง fam จ้า ติดคือแบบติดกันทั้ง fam คือตอนแรกเราพกฮิวไว3เพราะเรา main หมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยหมอของเราก็คือจะติดไปกับทุกตัวเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยก็คือทุกคนติดใจตาม ทุกคนติดใจตามไง ทั้ง fam ก็เลยเอาตามกันหมดเลยจ้า ก็คือติดกันทั้ง fam ติดกันหัว fam เลย เออ แล้วไอ้นิสัยความแบบไอ้ความหน้าด้านเนี่ย ก็คือมันเป็นคุณสมบัติที่หมอทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนใน fam เล่นตัวไหนก็เอามาหมดเลยจ้าไอ้ trick นี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะใช้ trick เดิมของเราก็คือ เอ้ย ใช้ trick ในตอนนี้ของเราเหมือนกันก็คือ เอานักเต้นมาแล้วก็เอาทุกอย่างที่เป็น sprint ได้เนี่ย อ่ะ ใส่เต็มให้หมด ใส่มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าแอนเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถไปได้เนาะ ถ้ามี sprint ในตัวเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้นะคะ ตัวนี้คือต้องระวังเราจะฉีดน้ำหอมเผื่อเอาไว้ทีนึง โอเค เผื่อไว้นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวเราวิ่งออกไปหาเกรซก่อนนะคะ เกรซอันนี้ก็คือมาด้วยกันนะ ตอนแรกก็คือมีหัว fam มาด้วยนะ แต่เสียดายอ่ะ ก็คืออัดแล้วแบบไฟมีปัญหา ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราวิ่งฉีกเข้าโรงพยาบาลก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราฉีกตรงนี้ อ่ะ เราจะไม่ไปตรงที่มีแมวนะคะ เดี๋ยวมันใบน้ำหอมของฉัน ขึ้นมาแล้วก็นางก็ยังตามมาอยู่นะคะ ถ้านางอยู่ stun ตรงนั้นเดี๋ยวเราซื้อดอฟลินสั่งจองเอาไว้ก่อนค่ะ ถ้าระยะห่างได้ก็จะกินนะคะ ระยะห่างน่าจะพอได้แหละ เอากรึบทีนึง เอาเก็บน้ำหอมไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอก อ่ะเดี๋ยวเราส่งตัวเองออกมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้คืออยากจะกลับไปเก็บน้ำหอมมาก เพราะว่าตอนนี้เงินเราก็ไม่พอแล้วอะแต่น้ำหอมอยู่ไหนแล้วอะ มีคนเก็บไปแล้วหรอหรืออะไรหรือมันอยู่ฝั่งนั้นใช่ปะ เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ซื้อของใหม่เอาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเราต้องฉีกออกข้างนอกก่อนนะเพราะว่าแอนน่าจะตามอยู่ใช่ไหม นี่ไงยังตามอยู่เดี๋ยวเราฉีกเข้าอินฟรีก็ได้ค่ะไม่เป็นไรยังมีของให้ใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราฉีกเข้าอินฟรีก็ได้ฝั่งนู้นนั่งไป1 phase แล้ว เดี๋ยวเราวางกล่องเช้าไว้ก่อนคือ hunter คนเนี้ย hunter ฝั่งเราเนี่ยคือแอบถูกใจนะส่วนตัวของเราก็คือถ้าเจอคน main ฮันเนี่ยก็คือจะดีใจมาก เพราะว่าไอเราก็เป็น main ฮันที่เหลือรอดแล้วก็เหลือน้อยอยู่ใน fam ไงเอ้ยทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน ก็เวลาถ้าเจอ main ฮันที่ถูกใจเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย ให้มันได้อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็น main ฮันใช่ไหมแล้วแบบถ้าเป็น main ฮันคนอื่นอ่ะเขายังพอเล่น sur ได้ไงแต่ไอเราก็คือพอเล่นแบบฮันเยอะๆมากปุ๊บ sur คืออะไร sur เล่นยังไงไม่รู้จ้าไม่รู้จ้าก็คือเออไปเลยนะคะก็คือเออแล้วก็อองแล้วก็ reload ไปเลยนะคะตอนเล่นนะคะก็คือลืมทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็คือหายไปหายไปกับสมองอ้าวติด เนี่ยเห็นปะพอไปเล่นฮันมาเยอะๆอ่ะพอเล่น sur มันก็เป็นอย่างเงี้ยเอาหลบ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  เดี๋ยวพับไม้ทิ้งไปก่อนนะคะยังไงเอาแมวเต็มหมดเลยนะคะเดี๋ยว ใช้ไอ้สนับแขนเนี่ยเอาส่งตัวเองไปตรงนู้นเอา ให้ hunter มันตามเรามาไม่ได้นะคะตามไหมเนี่ยมันจะตามเรามาไหมอ่ะตามงั้นเราก็เดี๋ยวตามปะวะอ๋อนี่ไงไฟแดงมาแล้วงั้นเราก็กลับที่เดิม <laughs> กลับที่เดิม เดี๋ยวกลับมาหาคนคนนี้ก่อน ฉันจำได้ว่าเอ้า ทีแรกจะกลับมาเก็บเข็ม แต่เขาซื้อน้ำหอมให้แล้วก็ลืมเก็บเข็มมาอ๋อจ้าสมองฉัน reload ไปแล้วสมองของฉันก็คือแบบ ไม่ทำการรับรู้อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวข้ามกลับไปตรงนี้ก่อนอึ๊บเฮ้ยฝั่งนู้นจะตายแล้วใช่ปะฝั่งนู้นก็คือแบบจะขิดแล้วใช่ไหม เอ้ยขิดแล้วเรียบร้อย โอ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมาเดี๋ยวเรามาเล่น skin ของหมอกันบ้างนะคะทุกคนเราเคย main หมอมาก่อนนะคะฟังจากคำรีวิวได้เลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหน้าด้านนะคะแล้วก็ perk ที่เขาพกประจำนะครับก็คือฮิวไวสามฮะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือฮิวไวสามแล้วก็แบบว่า เวลาฮิวคนอื่นเนี่ย ยิ่งกว่าจิกหัวฮะ
แหมฉันเป็นคำรีวิวที่ชื่นใจจริงๆเลยนะคะ โอเคแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรา ให้ผู้ติดตามเขาหาเงินกันไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องตรงนี้ดีกว่ามาเปิดไปแล้วก็สั่งจองน้ำหอมไปเนาะ เดี๋ยวเราเปิดมาก่อนฮึบอ้าวได้เข็มเอามาทำไมเนี่ยโอเคผู้ติดตามหาเงินให้เราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินมาที่กล่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ อ้าวราชามาตรงนี้จะมาแฮปของกันเหรอคะ อ้าวคิดว่าแฮปทันก็แฮปฉันมือไวกว่าเอาเข็มไปแล้วกัน มาแล้วใช่ไหมหัวใจขึ้นโอเคคือพยายามจะมาบอกตำแหน่งใช่ไหม กลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ เอาเลย บอกเลย เอาสิ เอาเลย อยากทำอะไรทำอะไรค่ะ อยากทำอะไรทำเลย อ่าฮะ ยังไง ยังไง เอ้ย ได้หนึ่งแผลว่ะ ไม่เป็นไร ฮิวมาตรงนี้ละ ยังไงจะมาทางไหน มาไม่ได้หรอก มาก็มีคนบล็อกอยู่อะ มาทางนี้กลับมาที่เดิม ชีลิเดอร์พยายามตามซับของเราอยู่นะคะ เราฆ่าไม้กลับมาแล้วเราก็ ฮิวต่อนี้เลย ฮิวตรงนี้แหละ อย่างน้อยเอาให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จพอดี เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไม้แล้วก็มาฮิวต่อเลยค่ะ ก็หมอจริงๆต้องเกาะไม้นะคะ แต่บางคนเขาเก่งอยู่แล้วเขาก็อาจจะแบบจูกได้โดยที่ไม่ต้องเกาะไม้ก็ได้ แต่เราชินกับไม้ไง นี่ไงหนึ่งที ถ้าหมอเกาะไม้มันก็จะได้เปรียบกับตัวเรานิดนึงนะคะ เพราะว่า hunter บางคนเขากลัวไม้ไง แล้วเขาเห็นเราฮิวหลังมาเขาก็คาดเดาอะไรเราไม่ค่อยจะได้หรอก พอเราเกาะไม้แล้วมันก็จะแบบเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ คือมันจะยื้อเวลาได้นานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไง อ้าวเขาตีโจรข้างหลังไปแล้วอะ มาเดี๋ยวเราฮิวน้องลิลลี่ก่อนเนาะ น้องลิลลี่นี่คือก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น main เราเหมือนกันนะคะ แต่เจ้าของช่องก็คือไม่ค่อยชอบใส่กางเกงยันในเกมเลยค่ะ แต่น้องใส่กางเกงซะด้วยไงก็รอ skin ที่น้องมีกระโปรงก็แล้วกันนะ แล้วค่อยเล่นน้องนะคะ มาโจรล้มแล้วเหรอ มาเดี๋ยวช่วย เกอิชาดูเขาจะแบบไม่ซื้อลูกตาเหรอ ทำไมเขาไม่หันมามองเราเลยอะ โอ้นี่ไงมาแล้ว นี่ไงมาแล้ว อ้าว ตาแดงซะด้วย ตาแดงซะด้วย เดี๋ยวเราจะไม่ย้อนน้ำหอมนะคะ แต่เราจะใช้สปินฉีกไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยววิ่งฉีกมาตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางซ้ายหรือทางขวานะคะ อ้าว มีคนปิง1 EA แล้วค่ะ ไหวไหมเกอิชา ไหวเปล่า ยืนนิ่งไปแล้วอะตอนนี้ โอเค เราฮิวโจรก่อนแล้วกันเนาะ อ้าว โจรบอกไม่ต้อง โจรบอกไม่ต้อง อ้าว งั้นเขาก็วิ่งก่อนเลย โจรเขา อ้าว โจรโดนจัดการไปแล้ว โอ้ไม่นะ ตรงนี้ก็ไม่เหลือไม้ให้เราเล่นแล้วด้วย คือตอนต้นเกมฝั่งนั้นก็มาเล่นกับเราด้วยไง แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไม้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราวิ่งฉีกมาฮิวโจรก่อนแล้วกัน ให้โจรเขาแล้วก็ผู้ติดตามเราลุกขึ้นมาได้นะคะ อ่ะ อย่างน้อยฮิวให้ได้มากที่สุด แล้วก็ใช้สปินฉีกไปเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อสนับข้อแขนมา เอาไว้ฉีกระยะกับเกอิชาก่อนแล้วกันเนาะ โจรน่าจะใกล้ลุกได้แล้วนะ อ่ะ ฉุดเขาขึ้นมา ให้อย่างน้อยมีผู้ติดตามแบบวิ่งตามเราสักคนหนึ่งนะคะ อ้าว เขาจ่ายปืนไปแล้ว ก็จะบอกว่าให้เก็บปืนเอาไว้ใช้ก็ แต่ตรงนี้ไม่มีไม้เล่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องรอผู้ติดตามมาครบอีกทีหนึ่งนะคะ คือจะบอกเมื่อกี้ว่าคือจะให้เก็บปืนเอาไว้ใช้ตอนที่เราโดนจับนั่งบ้าง แต่ว่าคือก็ไม่น่าจะต้องแล้วล่ะ เพราะว่าเราก็ไม่เจ็บเลยอะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเขาก็ล้มไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็เอาเลยอยากทำอะไรก็เอาเลยทำเลยจ้า เดี๋ยวเราส่งตัวเองมาฮิลตัวเองก่อนเนาะ ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยพยายามฮิวเซียวให้หายนะคะ เพราะว่าถ้าเราโดนแผลใหม่อ่ะ มัน มันจะทำให้เราฮิวยากอันนี้ไง แต่เราเฉยๆนะคะ ก็ถ้าสำหรับมือใหม่มันจะทำให้เราฮิวยากขึ้นถ้าเราติดเสี้ยวนะคะ ฮิวได้แต่ว่าเราต้องค่อยๆฮิวอะค่ะ ติดเสี้ยวแล้วไม่จะเป็นแบบทีเดียวต้องเสร็จอะไรอย่างนี้นะคะ อ้าวเข้าไม้มาอย่างนี้ก็โดนไปหนึ่งที ยังไงเกชาเธอจะอ้อมไหม เธอจะอ้อมไหม แต่ด้านหลังเราก็มีน้องลิลลี่ตามซับอยู่อะนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะถึงตัวเราเร็วขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวจ่ายลักบี้เพื่อเข้าไม้ก่อนเลยละกันฮึบเอาไกลไปนิดนึง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวส่งสปรินของน้องลิลลี่แล้วก็เข้าไม้เลยค่ะ เข้าไม้แล้วพับเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็น sprint ของน้องลิลลี่แล้วเนี่ย ก็พอใช้ปุ๊บก็เขาจะเดินหนืดกันสักแป๊บหนึ่งใช่ไหม ก็พยายามใช้ตอนเข้าไม้ก็จะเป็นผลดีนะคะ โอเค ตอนนี้คือโจรวางไฟฉายเอาไว้ให้ เราก็เล่นตรงไฟฉายให้มันคุ้มค่ะ อ้าว ไม่นะผู้ติดตามฉัน แค้นอะไรผู้ติดตามฉันหรือเปล่าคะ แหมจัดการซะสองศพฉันเดี๋ยวเราฉีกไปเข้าไม้ตรงนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ก็คือ ชิลมาก ส่วนฝั่งนู้นก็คือสู้ตายมาก ว้า มีตัวทองเหรอ ไม่รู้ คิดว่ามีบิง แล้วมีตัวทองหนูจะกลัวไม้ทำไมอะลูก อ้าวมา เราก็ข้ามกลับ อ้าวผู้ติดตามเราเดินมาละ มีตาแดง เพราะฉะนั้นเราก็อย่าฮิวสุดมากกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยว เข้าไม้ไปอีกที อ้าวชนะแล้วเหรอ โอเค โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ขออภัยที่ลงช้านิดนึงนะคะ พอดีว่าวันนี้เราก็มีภารกิจไปมอแล้วก็กลับมาเราก็พยายามพากย์คลิปแล้ว แต่ว่ามันก็มี เหตุการณ์แบบ ที่ทำให้เราไม่ว่างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้มันไม่ได้ตรงไปตามแผนของเราสักเท่าไหร่เลยค่ะ จริงๆนะ คือตอนแรกอ่ะเราจะลงคลิปที่เล่นกับหัวแฟมด้วยค่ะ แต่ว่าคลิปอันนั้นเนี่ยก็คืออัดเสียงที่คุยกันไม่ค่อยจะติดเลยค่ะทำให้ไฟล์เสียงที่อัดมาได้ก็คือค่อนข้างที่จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ แล้วจริงๆแล้วไม่ได้จะรีวิวคู่กับหมอ skin นี้นะ เราจะรีวิวกับน้ำหอม skin นี้ค่ะ แต่พออัดเสร็จปุ๊บไฟล์น้ำหอมหายจ้า ไฟล์น้ำหอมก็คือบินกลับไต้หวันไปแล้วนะคะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็รอติดตามชมดูคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาทำให้ทุกคนสนุกกันได้อีก ขอบคุณผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าทุกคนสำหรับทุกแรง support นะคะ และคลิปนี้ก็ยังเปิดรับ Q&A กันเหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถเม้นเข้ามาเรื่อยๆได้เลยจนกว่าเราจะปิดรับคำตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย